อัปเดตรถสวยๆของดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะครับคุณลูกค้า รถสวยๆของดีเยี่ยมแทรคเตอร์ก็มีเยอะอยู่นะครับ ลูกค้าสนใจรุ่นไหนทักเข้ามานะครับ จะเป็นรุ่น39 แรง 49 แรงคูโบต้า 40 แรง 50 แรงนะครับ สนใจรุ่นไหนทักเข้ามาเลยครับรถสวยๆมีให้เลือกเยอะครับ เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็มีรถให้เลือกเยอะเหมือนเดิม ก็ ยันมา72 นะครับ <laughs> ตอนนี้มีอยู่ 3 คันติดจอง 3 คันแล้วนะครับ ก็ ลูกค้าสนใจก็รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวก็เข้ามาเพิ่มนะครับ ส่วนยันมาโซลิด90 แรงก็มีอยู่ 2 คันนะครับ มีอยู่ 2 คันติดจองแล้ว 1 คันครับ เหลือ 1 คันนะครับ คุณลูกค้าโซลิด90 แรงเหลือ 1 คันครับคันนี้นะครับ เหลือ 1 คันนะครับ 475,000 บาทนะครับ คุณลูกค้า ส่วน ตัวยันมา51 แรง ยันมา51 แรงตอนนี้มีอยู่ เยอะเลยนะครับ ลูกค้ามีอยู่ 10 คันนะครับ คุณลูกค้า ราคาอยู่ที่ 450,000 ถึง 490,000 บาทนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ คุณลูกค้ามีอยู่ 10 คันนะครับ 450,000 ถึง 490,000 นะครับ ส่วน 40 แรง 40 แรงก็มีอยู่ประมาณ 15 คันนะครับ คุณลูกค้า 380,000 ถึง 405,000 นะครับ ตัวอื่น <laughs> ตัวอื่น55 แรงก็ติดจองแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มีเข้ามาเพิ่มนะครับ คุณลูกค้า ลูกค้าสนใจคันไหนก็ติดตามเพจร้านไว้นะครับดีเยี่ยมแทรคเตอร์ครับรถไถมือสองมากที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ สนใจตัวไหนติดตามเพจไว้นะครับ ครับผมรถสวยๆก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาจองสินค้าของดีเยี่ยมแทรคเตอร์อย่างอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนรถสวยๆของดีเยี่ยมแทรคเตอร์อัปเดตก็ <laughs> เหมือนเดิมครับรถสวยๆก็จะจอดเหมือนเดิม ครับลูกค้าที่สนใจคันไหนก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ขอบคุณครับวันนี้คุยน้อยๆเนาะเอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับ